การตรวจร่างกายแบบเชิงป้องกันแตกต่างจากการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างไร ก็คือต่างกันที่ในเรื่องของแนวคิดเมื่อก่อนของการตรวจร่างกายแบบสุขภาพประจำปีเนี่ยเราเน้นว่าอยากให้เจอโรคไวๆนะคะ ในขณะที่การตรวจสุขภาพแบบเชิงป้องกันเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่า proactive กว่า ถามว่าทำไม เพราะว่าเรามุ่งเน้นไปหาว่าอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้แต่ละท่านเนี่ยเป็นโรค เราจะได้เขาเรียกว่าตรวจก่อน รู้ก่อน ป้องกันได้ก่อน วางแผนการดูแลแล้วก็รักษาตัวเองได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ถามว่าการตรวจก่อนรู้ก่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่เขาเรียกว่า blueprint หรือว่าพิมพ์เขียวรหัสพันธุกรรมของเราเลยว่าเรามีความเสี่ยงที่มีโอกาสจะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคไขมันโรคหัวใจหรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ยตามมาด้วย เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตมาแล้ว พันธุกรรมเราเป็นแบบนี้ การใช้ชีวิตเราเป็นแบบนี้เนี่ย เรามีความเสี่ยงจะเป็นโรคอะไรบ้าง ก็สามารถดูได้ตั้งแต่ผลเลือดค่าน้ำตาลต่างๆ รวมไปถึงระดับวิตามิน แล้วก็ระดับฮอร์โมน หรือแม้แต่สารพิษต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิตของเราได้ดีขึ้น แล้วก็นำไปวางแผนการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ